โอ้ชิโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Goat Simulator นะครับผม
Nope.
โอ้ย ไอ้เหี้ย วันนี้เราได้กินแพะกระทะแล้ว ทุยไม่ใช่นะครับ เราอยู่ ไปไหนวะเมื่อกี้ อ๋อหายเอ้า อ๋อให้ช่างมันสิ เออเฮ้ย attack เฮียคอโคตรยาว อืม attack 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 เฮ้ย
Nope.
เฮ้ย อะไรวะ มาเร็วอ่ะ เอ้า มันเห็น Free Fire เลยเฮีย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห อันแรกไม่เป็นไร อันต่อไปเป็นหัวโตเหี้ย เฮีย โอ้โห กิน ยิ่งกินยิ่งโต เอ้ยใครทักมาเนี่ย
Surprise, motherfucker.
โอ้ ปิดเน็ตไม่แห้งเดี๋ยว ไอ้ โอเค ปิดเน็ตแล้ว เฮ้ย ปิดเน็ตแล้วก็ยังมา อะไรวะ เฮ้ย นี่มัน Stonehenge เดี๋ยวเนี่ยอะไรวะ ให้มันตั้งอย่างงี้วะ อืม โอ้โห มันปิวเลย ฉันจะเป็นแพะที่แข็งแกร่ง อย่ามาเด้ออือ อือ อือโอ้ ให้ตายเถอะ สาบานได้ว่านี่คือหิน หินหรือโฟป่ะ โอ้ โอ้ โอเค มันคือหิน โอ้ แต่หิน แต่หิน เอเฮ โอ้ย ตั้งเป็นโดมิโนเลย เห็นแพ้ยกหินไหมท่านผู้ชม แพ้หรือมดด้วยเหี้ย ยิงใหญ่กว่ารถดิเหี้ย เออไม่อยากรู้ว่าเป็นไงว่าถ้าเราเล่นแกะ ทุยไปเกาะรถละ ต้องรอจังหวะดีๆนะผม แล้วไม่ต้องขุดกระจ้าง เอ้า ต้องรอจังหวะดีๆนะผม เฮ้ยมาละ เฮ้ยไอ้โดนดึงโดนดึงอ่าฮะแพ้บินแพ้บิน โอ้ โอ้ ลิ้นลิ้นจะขาดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ่าระเบิด เออเออเออ โอ้โห โอ้ เสียชีวิตไปแล้ว เอ้ยลุกขึ้นมายังไม่ตายแพ้มันตะ เออ เออเออ หน้าทิ่มเหี้ย นี่เต้นอะไรมึงบ้าเนี่ย มานี่มานี่ อืม เลียเลย ต้องกัดมันต้องกัดมัน อ่ะเฮียไม่ตายเลยเอ้าอย่าไปดิ เออช่างมันเถอะ เฮียแพ้สะดุด เอ้า เอ้า หน้าทิ่มเอา หน้าทิ่มเอาเอาลดความเอาอะไรวะ อืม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 โอ้ย เออ โอเค อันนี้ที่เดิมนะเพราะพามาทัวร์หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเออเห็น ผมจะขึ้นไปตรงโน้นใช่ อืมโหวิทยุบิน เฮ้ยนั่นอะไรวะนกเหรอ ไม่น่าใช่ สวัสดีแพะ สวัสดีแพะ เฮ้ยเทมเบอรีนว่ะ โอ้โหมันเด้งมาก นี่เป็นแพะที่กระโดดสูงสุดในโลก วี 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 วีโอ้โหถ้าเป็นโดดสูงขนาดนี้นะ เหี้ยตกตายเหี้ยตายก็ดีสิ เออเห็นอันนี้มันจะมีแบบในคอมนะมันจะมีแบบ เป็นศาลาใช่ไหม โอ้โหเอ้ยไปเล่นสไลเดอร์นี่ไม่เคยเล่นสไลเดอร์ เล่นมาหลายปี หลายปีวะเออน่าจะหลายปี เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าเลยนะผม เก่า Free Fire นะ เฮ้ย คอหัก <laughs> แพ้คอหัก เอาละ เดี๋ยวเวลาขึ้น แม่ง งงบันไดนี่จริงๆเลยเฮีย เดี๋ยวขึ้นได้เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ มีคนบอกให้ผมโวกเวกโวยวายใช่ไหม เออแต่ไม่ดีกว่านะตอนคืน เอาขึ้นสิเพื่อน บันได โอ้แม่ง เกลียดบันไดยิบหายเลย ให้ถึงบรินเลย ต้องขึ้นแบบคนฉลาดซะละ ขอสูงสูงขอสูงสูง ไปเลยโหยสูงเกิน เดี๋ยว <laughs> ไม่คอหัก เอามาพลาดชั่วขณะเลย อ่ะอ่ะอ่ะเอาละได้เวลาขึ้นไปเล่นสไลเดอร์อ่ะอ่ะเอาละ ที่ที่การที่มีสวนน้ำไว้ในบ้านวะ ทำได้ไงวะมันรวยขนาดไหนเชียววะฮะ อย่าอย่าเอาเพชรทะลุเอา ทุกคนเอาไหนดีวะท่านผู้ชม ระหว่างที่ โคตรไกลกับโคตรชันเอาโคตรไกลแล้วกันนะ เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยมันไหลไปเองอัตโนมัติเลย เฮ้ย เจ้า เอะ ตาย โอเคตอนนี้เราได้เป็นยีราฟ ตัวแม่งสูงมาก <laughs> ยีราฟมันขึ้นไอ้เหี้ยท่าขึ้นก็เหี้ยเลย อืมอืมอืม อืมอืมตัวมันสูง ขาแม่งสูงไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยเลย เฮ้ยยีราฟกระโดดเทมโพลีนทำได้ปะ แค่นั้นเชื่อว่ายีราฟ โอ้โห โอ้โหยีราฟเป็นได้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้มันสุดยอดมาก โอ้ ยีราฟแม่งตัวใหญ่เกินไปเปลี่ยนตัวก่อนโอเคผมมาเลยเปลี่ยนตัวแพ้ปืนแล้วกันนะ มันเท่ดิ <laughs> เหี้ยคือเท่เลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขียวๆหืมตังเลย ทำอะไรได้วะ ไม่ได้ช่วยอะไรเหี้ยเลยเฮ้ย ในหลวงวะไม่ใช่อ๋อเบ็ดหมดอีกเอ้า เฮ้ยหมดเลยตอนนี้ ผมอยากไปมาริโออ่ะ อยากไปอันเดอร์เวิร์ด โหหลุมนี้ห้ามตกไป หืมนั่งอะไรบนนั้นนะพี่ ฮัลโหล <laughs> เหี้ยระเบิดเลยอืมอืมอืมยิงยิง โอ้คนนี้น่าสงสาร โอ้มันนอนอะไรตรงนี้แล้วพี่อืมอืม อยู่ดีก็ชักกระตุก อืมยิงยิงยิงอืมอืมอืม กระสุนแบบไม่จำกัด แผนการต่อสู้ ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อนี่มีบันไดอยู่นี่ว่าเออบันได จี้ทัน โหท่าขึ้นมึง มันวอล์กขึ้นบันไดเลย โหเครื่องผสมปูนอย่าไปยุ่งมันดีกว่าอันตราย ไหนแผ่นดำอ่ะ นี่ไง กระจกวิเศษ นี่เลยมึงอะ แผ่นดำเนี่ยครับ จะเป็นทางให้เราไปสู่โลกแห่ง มาริโอ อย่าตายดิ ไม่สไปเดอร์แพะ เอ้าตกอีกแล้ว อี เตียงมหัศจรรย์ โอ้โหเร่งมากเตียงอันนี้ เอาปีนขึ้นไปได้เอาอะไรวะ เออเสียงแพงแล้วปีนขึ้นได้เนาะ เอาละมันอยู่ตรงไหนแล้ววะลืม อ๋อเฮีย แพงโง่ เอาละเอาละ โอ้น่าอยู่ฝั่งนี้ แค่นี้ไม่ตาย <laughs> เป็นซอมบี้ อืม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 สลบไปซะ ในที่สุด เฮ้ย มีร่างคนนิ่งไว้ เฮ้ย อืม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 ผมชอบเล่นเบสบอลไม่ใช่ เฮ้ย รถไฟ เดี๋ยวก็ตายเลยพี่ ไปไหนมันนั่นนะ อืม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 กัดยิงกัดยิงอืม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  เฮ้ยกระโดดหลบอ๋อนี่โดนไปซะ ว้าว มาแล้วว่ะท่านผู้ชม ดินแดนมาครับเอ้ยไม่ใช่ดินแดนโอ้โอ้โอ้ผมตก โอ้มันไหลมันไหลโอ้สไลเดอร์ หยุดได้ด้วย แม่ไหลไปต่อดีกว่า โอ้มันไหลไป โอ้ว้าวมีรถไฟด้วย โอ้ทางออกโอ้ถึงแล้ว ไม่มีคนด้วย เอ้ยมันใครวะ นี่นะเหรือซอฟต์แวร์ มีคนคนหนึ่ง มีคอมด้วยโอ้คอมเทพมากแต่ไม่มี ซี พี ยู เต้นได้ไงวะ คอมที่ไม่ใช้ ซี พี ยู โอ้โอ้ โอ้มันเท่ยังเลยวะ โอ้ยโอ้โหนี่เลย ซี พี ยู น่าเป็นกัดน่าเป็นผู้ ซี พี ยู อะไรแบบนี้ โอ้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามหกศูนย์ทุยไม่ใช่ โอ้ตกตกผมตก โอ้ตรงนี้สนามสเก็ตบอร์ด หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้ อย่าได้แพ้โอกาสจังเลย อ๋อ ลัคกี้รอยัล ขึ้นไปไงอ่ะ อ๋อเอาติดอ่ะ ได้สไปเดอร์แพ้มาแล้วสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนบราบราไรต้องสไปเดอร์แมนเอ้าเอ้าสไปเดอร์แมนตก โอ้ผมรู้แล้วมันจะไปยังไงน่าตรงนั้นนะ ยิงใหญ่สิ ยิงใหญ่ไม่ได้เอ้า โอ้มันมันพัดผมปิวเลย ยังไงยังไงไม่ได้เหรอ เฮ้ยอร่อยลอย อีเอ้ยได้แล้ว โอ้นี่มัน Poppy Playtime เวอร์ชันแพะชัดๆเลย
What the fuck?
โอ้โอ้อ้าวอยู่ที่เป็นแพะอวกาศเลย
Surprise, motherfucker.
โอ้โดดสูงมากโอ้โห มันกระโดดลงบินวะเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วหรอมั้ง ก็ part สองก็เป็นยังไงนะผม มันก็น่าจะตลกกว่าเดิมนะผมว่านะ โอเคตอนนี้ผมลงไม่ได้แล้วครับ ที่เสาไฟอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ธรรมดา หยุดก่อน no อี <laughs> โอเคสำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ขอไม่เจอกัน part หน้านะผม บาย